นะครับถึงฤดูกาลแล้วงานแรกครับวันนี้งานแรก เสี่ยขาใหญ่จัดให้ครับวันนี้ เบียร์หนึ่งลังครับ
ชอบเย็น
นี่ครับ อยู่กับหนุ่มจอห์นเดียร์ครับสวัสดีครับอยู่กับแฮ็คครัวเถื่อนบึงนครอีกเช่นเดิมนะครับ นะครับ7227
ไม่สบายนี่หรอ
งานแรกก็ไม่ชื่อเจืองเด้องานแรกอยากจะทำงุนดิ
แต่ที่เยอะ
เปะเกลือเกี้ยงเปะเกลือเปะบูทเดานะครับอยู่กับหนุ่มจอห์นเดียร์นะครับมีเด็กสมัยนะครับ จะปรึกตัวไหน หรือโมไอ้นี่เลย
เด้งดูจูสัประเจ็บ ปรับ
จูคอนปะ
มา
เสริมอยู่หรอ
เอาหนึ่งบ้านบอกพระจอ เธอเรียกป่าเสริมห้าเลย
เปียเบอร์นี่ตรา โทเลียดครับโทเลียด สภาพยังสวยครับ
ไป
ประมาณ ชนะเหมือนใบชนะ
ไม่นำ
เข้าปีที่3มัน ประมาณ 1,100 กว่าชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันตอน ถึงทุ่งนานะครับ ครับก็ตอนนี้ก็อยู่หน้างานแล้วนะครับ นะครับหนุ่มจอห์นเดียมาแล้วครับ เฮ้ยใจเปรี้ยมาเลยครับพี่น้อง ไม่ได้ลงคลิป3 วันครับขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากฝนตกหนักครับถ่ายไม่ได้ครับ มาแล้วมาแล้ว นี่จอดลง นี่จอดเนาะ นี่จอดหรอ 4 ไร่นะครับนาเสี่ยสพหมานี่แหละครับนาเจ้าของรถ ยาวถึงนู่นเลยครับ สองนาครับยาวๆ4 ไร่ งานแรกของปีนะครับทีมงานครัวเถื่อนครับจัดแล้วครับจัดแล้ว <coughs> ไร่ละ50 บาทนะครับหว่านข้าว ส่วนรถไถปั่น ไร่ละ250นะครับ มาเร็วมากเลยครับ รวดเร็วทันใจครับหนุ่มจอห์นเดียร์ 5050D นะครับทีมงานเสี่ยสพหมานะครับ จัดไปไม่รอช้าครับ วันนี้เบาๆครับประมาณ40 ไร่นะครับวันนี้ ตามความนะ <laughs> โม่ลื่นเลยพลสนองพยายมาเลยพี่ใจโมมุน <laughs> ขยายกลับรถเลยพยายมาเพิ่งจะดอลสเปียนเอง เนี่ยครับโชเฟอร์ครับ
ยากเลยครับนี่
มือสองครับ
จะยากเพื่อนลื่นเลย โอ้โหนุ่งก็พรมยังไงจูร
มันก็รถ
ตะกี้สบายตะกี้สบายเราหน่ะนี่ ฮะ ก็กินปีขันอามุยจูรเตตะกี้สบายเรานะต้องจูรกับ
ด้านนี้
เอ้ยสบายโอ้ย รถตัวนึง เราตบเราลูกนี่ เฮ้ยจริง
งานแรกเป็นไงบ้างครับ
โอ้เริ่มปวดแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
สีโพยไหมครับงานนี้
ไม่ไหวแล้ว
สีพยครับสีพย
โอ้เมื่อวานยังเห็น ฟิชชิ่งอยู่เลยครับวันนี้หว่านข้าวแล้วโอ้แน่นอนจริงครับทีมงาน
ทำหลายอย่างจริงทีมงานนี้ ให้ที่มีงานเราไปหมด
กระเป๋าปวดเพื่อนเลย
นี่โอ้ยเริ่มโอ้ยบวนี่เฮ้ย
เอาจอ YouTube ด้วยก็ป่ะ
นี่สมชายโจลังโอ้ยตรุ่ม ครับยังอยู่กับหนุ่มจอห์นเดียร์นะครับ หมดแต่ทำอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
ไม่สบายเรา ไม่กระดับเลย คือใส่เอาหน้าตัวกันไหนว่าไปสิ
เต้บอมบาทันครัว ตั้งกรองฝึกลังเลยเตาเลย มาทา ฝึกลังพื้เฮิมจะมาเธอสเด็กชอบเตอ
นี่ครับอยู่ติดอีกค่ายหนึ่งครับ
นี่จังตัวเลย
คูโบต้าครับฝั่งนี้
มาทาตัวไทยกิน
วันนี้อยู่เขตอำเภอเมืองครับวันนี้มาไกลหน่อยครับ หน่วยเมืองนี่ วันนี้มาไกลครับอำเภอเมือง <laughs> กลองทนอลโมได้เลย
เราเบื่อ
อำเภอเมือง
มันไม่ทำ
นี่อะไรปวด โอ้ไหนเกินไม่เกินมือ
สเมาเนาะ
เจอแต่เทือกน้องเสรนู้ เทือกไปเทือกน้องเสรนั่น อันนี้ไม่ครบเอง โอเคอยู่
นี่ครับเซียนครับเซียนปลาครับดุกยักษ์เมื่อวานครับดุกยักษ์
เซียนฟลุกฟลุกว่ะ
เซียนฟลุกฟลุก เจอใจของด้วยเฉือ
ใจบันเลยอยู่ขา โอ้ยติดโอ้ยติดโอ้ยติด
โอ้ยติดโอ้ยติด
โอ้ยกดจีน
โอ้ยยังภาวนาแบบเสือโอ้ยปวกเรื่องหลังหอยตลุม ครับเดี๋ยวมาดูตอนปั่นนะครับ
ไหนตะโกนไปดู เพื่อมันจอดเคยนะบาน
โอเค
บุกจอด เด็ก จำเอาไป รูปนี้ แต่ทำไมเธอต้อง อยู่ออมนายเยอะนะเธอต้อง
นี่ครับ หน้าเสี่ยสพหมาครับนี่ครับ
เป็นประเจ็ด
ขับเองครับขับเอง วันนี้เถ้าแก่ขับเองครับวันนี้ โอ้หอยตะลุ่มเลยครับ นู่โจรเลยเฮ้ย โอ้เธอมันห้วยเลย โอ้ตัวจะนับเลย <laughs> ไปเลยครับไปเลยครับ โอ้ยหน้าใหญ่ๆยาวๆเงี้ยหนุ่มโจรชอบครับพี่น้อง งานแรกของฤดูกาลนี้นะครับ4 ไร่นะครับยาวๆเลยครับ จะเดินตามคงไม่ทันนะครับ
มือบอกอีกลุดเอง นี่แต่กันเองก็มาเลยอ๋อ
โอ้ยมาแล้วครับอยู่ไกลมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับอยู่กับจอห์นเดียร์ 5050D นะครับ50แรงม้า บรรยากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ ไร่ละ250นะครับ ปั่นประมาณ2 รอบนะครับรอบเดียวก็ได้นะครับแต่ถ้าดินสวยนะครับ แล้วแต่หน้างานจะเป็นยังไงครับ ทำงานดีครับนี่ครับเสี่ยสมหมาครับทีมงาน ครัวเถื่อน ไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับ เดี๋ยวปีหน้าจัดท่อใหม่นะครับให้มันลั่นๆหน่อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอชมกันนะครับปีนี้หมดเงินนะครับ ค่าน้ำมันแพงครับปีนี้ โอ้ยตลุ่มมาเลยครับพี่น้อง ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แฮ็คครัวเถื่อนบึงนครด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะรีบไปหว่านข้าวต่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะจัดให้ชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ